สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบมื้อนี้กับพ่อแม่น้องมาชมบรรยากาศ กลางลำแม่น้ำมูลครับ ดอนหาดทรายแก้วอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอราศีครับผม เดี๋ยวมาชมครับ นี่คือบรรยากาศกลางลำแม่น้ำมูลครับผมนี่ ที่เห็นอยู่คือวัดใต้ครับผม ถ้าใครไม่อยากเดินลงมาก็นั่งเรือ หางยาวครับผมนี่ นั่งเรือหางยาวลงมาเลย นี่ <laughs> สุดยอดแห่ง นี่ครับ มีทั้ง นั่งบนบอลลูนเนาะแล้วก็ถ่ายเซลฟี่ถ่าย อันนี้ครับ โอ้โห สุดยอดมากครับผม
เอาละครับตอนนี้คุณแม่นุชนาจารุวงศ์เสถียรก็เดินทางมาถึงกองอำนวยการแล้วนะครับ
ครับพี่น้องครับ มาครับมามาชมครับผม มาเล่นน้ำช่วงสงกรานต์ครับ เอาอันยังคักพี่น้องนี่คนหลายยังบักคักเลยครับผมนี่ นี่ creator ครับอ่าช่องไหนไม่รู้นะ นี่ ครับ คนกำลังทยอยขึ้นไป อีกฝั่งหนึ่งก็จะลงมาครับผม อ่ะ รอกันตรงทางเดินครับนี่ บรรยากาศบรรยากาศตอนเย็นๆครับ ที่กลางลำแม่น้ำมูลดอนหาดทรายแก้ว คึกคักจริงๆพี่น้อง โอ้ยน่าเล่นจริงๆครับนี่ มาครับมามาเที่ยวครับ ที่ลำน้ำมูลตรงข้ามวัดใต้อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ เบิ้งครับพี่น้อง คนมาเที่ยว เข้ากันกับช่วงช่วงเทศกาลสงกรานต์จริงๆ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ